สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแมวเหมียวอีกแล้วนะคะ จากช่อง ฟอร์ด แมวเหมียวค่ะ รถด้านนี้นะคะที่อยู่ข้างๆแมวเหมียวเป็นรถรุ่น Wildtrak รุ่น หก เกียร์ค่ะ ราคาค่าตัวรถนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท แต่ว่าคันนี้นะคะเป็นสีพิเศษก็คือสีเหลืองค่ะ ต้องเพิ่มราคา หนึ่งหมื่น บาท เป็น หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แต่งหล่ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวแม่เหมียวพาไปชมทีละจุดเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้า Raptor วี หก นะคะ ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี ทำเป็นสีดำตัดขอบสีเหลืองเฉดเดียวกับตัวรถนูนขึ้นมาจากหน้าตัวรถนะคะ สวยมากๆเลย ไฟด้านบนนะคะ เดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ ไฟตรงนี้นะคะทำเป็นสีขาวค่ะ ไฟหรี่สามจุดตรงนี้สวยมากๆเลย ปกติเห็นแต่สีส้มนะคะ ตัวนี้ทำเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ อะคริลิกนะคะคำว่า Ranger อยู่บนฝากระโปรงรถเป็นสีดำค่ะ ตัวเล็กๆ อักษรนูนๆขึ้นมาแบบนี้สวยมากๆนะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี C-Cam แบบนี้นะคะ แม่เหมียวติดตั้งตัวครอบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความคมชัดของดวงไฟนั่นเองค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ และที่พลาดไม่ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวกันชนหน้า Y ค่ะ ชุดแต่ง Y นะคะ ก็จะมีกันชนหน้าแล้วก็มีซุ้มล้อค่ะ คันนี้ชุด Y ของเขานะคะ เป็นทำคางด้านล่างค่ะ เป็นสีดำนะคะ สวยมากๆ ปกติเดิมๆของเขามาเนี่ยจะเป็นสีเงินนั่นเองค่ะ คันนี้สั่งทำพิเศษเลยเป็นสีดำมาพร้อมกับตัวไฟ ตัดหมอกนะคะ คู่หน้าแบบนี้สวยมากๆ และแม่เหมียวอยากให้ดูงานใกล้ๆนิดนึงค่ะ ระหว่างกันชนหน้าจนถึงซุ้มล้อนะคะ ชิ้นงานเขาตัดกันแบบนี้นะคะ เนียนกริบเลย ลงตัวมากๆนะ เข้ากันสุดๆ ด้านหน้าหล่อแล้ว เดี๋ยวแม่เหมียวพามาดูด้านข้างบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ติดตั้งซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว เป็นชุดแต่ง Y ที่ ร่างสเกลมาจาก Raptor หมายความว่าถ้าพี่ๆติดตั้งชุดแต่ง Y นะคะ รูปทรงก็จะทรวดทรงองค์เอวก็จะคล้ายๆ Raptor นั่นเองค่ะอ่ะ ไปดูชุดแต่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่เหมียวพาไปดูล้อกันบ้างนะคะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ติดตั้งเป็นตัวเอ่อตัวแม็กนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ขีบกับสีดำค่ะ เป็นแม็กแวมไพร์นะคะ ขอบ ยี่สิบ รัดยาง Lenzo อาร์ ที เอ็กซ์ ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ สองสิบ นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะ อัปเกรดปีกนกนะคะ เป็นปีกนกปรับองศา Profender ค่ะ สีแดงๆ เด่นๆ ด้านในนะคะ ข้อดีของเขาก็คือทำให้ตัวรถนะคะ balance สมดุลมากยิ่งขึ้นค่ะ และให้ตัวรถดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่กินหน้ายางด้วยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ บันไดข้างเนี่ยเป็นทรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็เป็นทรงรีดน้ำพร้อมกันลื่นให้ด้วยนะคะ ชายประตูค่ะ ติดตั้งเป็นสติกเกอร์สีดำตัดกับตัวรถสีเหลืองทองเด่นชัดสุดๆไปเลยนะคะ เบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดฟิล์มมาเหมียวติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราวหลังคามาคู่ตัวโรงงานแบบนี้นะคะ เป็นสีเงินค่ะ แม่เหมียวจะพาไปดูด้านในบ้างค่ะ ในส่วนของด้านในของรุ่น Wildtrak นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสีดำเดินด้ายกับ สีส้มนะ มาพร้อมกับไฟ Ambient Light สีฟ้าๆตรงนี้นะคะ มือเปิดประตูแล้วก็ตัวนี้ควบคุมเกี่ยวกับกระจกนะคะ central lock ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ควบคุมระบบไฟ push start นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหน้าปัดนะคะ แล้วก็จอกลางค่ะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ และก็ในส่วนของเอ่อเกียร์ออโต้นะคะ ออโต้หก speed นั่นเองค่ะ เบาะหนังคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ เดินด้ายสีส้มเข้ากันกับด้านข้างมากๆเลย และแถวที่สองนะคะพลาดไม่ได้อะแถวที่สองนะคะจะมีแอร์แยกส่วนให้นะคะ พร้อมกับตัวจุดชาร์จไฟค่ะ ชาร์จทั้งสาย ยู เอส บี Type C และชาร์จไฟบ้านได้ด้วยค่ะ นี่อเนกประสงค์สุดๆไปเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ในส่วนของ roll bar Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงเดิมๆจากโรงงานเลย ข้อดีของเขานะคะ จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งทำให้เราสามารถผูกเชือกยึดสิ่งของอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่การใช้งานของเรานะ ลายสติกเกอร์นะคะ พาดมาถึงตรงนี้ พร้อมกับตัวครอบไฟหน้า เอ้ยไม่ใช่ครอบไฟท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะติดตั้งครอบไฟหน้าไปแล้ว แล้วก็ติดตั้งครอบไฟท้าย เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟค่ะ ในส่วนของฝาท้ายรถนะคะ ก็ทำเป็นลายสติกเกอร์พาดมาด้านหลังแบบนี้ พร้อมกับตัวอะคริลิกค่ะ อะคริลิกนะคะ เป็นอะคริลิกคำว่า Ranger นูนขึ้นมาจากท้ายรถ พร้อมกับตัวนี่ ตัวนี้ในส่วนของฝาท้ายเขานะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรฝาท้ายผ่อนแรงนี่ ยกได้มือเดียวแบบนี้นะคะ เบามากๆ ตัวเอ่อ กระบะ liner ก็เรียบแบบนี้นะคะ นั่งไม่เจ็บก้นอย่างแน่นอนค่ะ ทาง Ford นะคะเคลมว่าสามารถวางไม้พาเลทโดยที่ไม่ต้องเอียงได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ จากด้านหน้ามาถึงด้านท้ายแล้ว สวยไม่เบาเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak Wildtrak นะคะมีรุ่น หก เกียร์ขับสองนะคะ แล้วก็มีรุ่นเอ่อสิบ เกียร์ขับสอง แล้วก็มีรุ่นตัว สี่คูณสี่ ด้วยนะคะ อยากได้รุ่นไหนก็คือมีให้หมดเลย และแม่เหมียวจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า รุ่นเอ่อ Ford Next Gen ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตูหรือว่า Wildtrak ทุกรุ่นสามารถเอามาแต่งได้เหมือนกันหมด ชุดแต่งนะคะ สามารถรองรับกับ Ford ทุกรุ่น อยากแต่งหล่อแบบไหนพี่ๆเลือกได้ตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจรถ Ford ป้ายแดงนะคะ แคปรูปมาให้แม่เหมียวทาง inbox ในเพจ Ford แต่งสวย หรือว่าโทรมานะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง นะคะ เบอร์นี้สามารถโทรมาได้เลย แล้วก็ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับเบอร์นี้แม่เหมียวนะคะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่และส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ พี่ๆสามารถจองออนไลน์ได้ง่ายๆ สะดวกสบายมากเลย อยากได้รถเฟี้ยวๆ อย่าลืมทักหาแม่เหมียวนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย